ครับผมพี่น้องครับผมทักทายครับผมสวัสดีครับ ผมสิพาพี่น้องมาชมบ้านครับผม บ้านสวย กลางสวนครับผมทีมช่าง จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับผม พอดีผมผ่านมาอันเพิ่นกำลังสร้างแล้วครับผมถาม เพิ่นญาติพี่น้องกันนะครับ ผมถามเพิ่นแล้วครับผมกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ครับนะครับ เพิ่นออกเวรครับผมก็ บ่มีเวลาเพิ่นก็เลยต้องมารด แต่เว้นครับผม ผมก็เลยได้ถามเพิ่นเพิ่นบอกว่า เขามาเบิ่งได้เลยครับเป็นพี่น้องกันครับ เจ้าของเพิ่นอยู่กรุงเทพครับผมทำงานอยู่กรุงเทพครับ เพิ่นก็เลยฮู้จักกันครับ ฮู้จักกับเพิ่นครับผมอยู่อันน้ำเฟซนะครับสร้างบ้านครับผมทีมงานช่างจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมอยู่จังหวัดบุรีรัมย์ เดี๋ยวจะได้ครับถ้าแม่นว่าอันผมจะไปขอเบอร์กับตาครับถ้าแม่นว่ามีผมสิ เอาลงไว้ครับผมเพื่อไอ้ผู้ใดสนใจครับผมบ้านราคา บ้านหลังนี้นะครับผมสิเบิ่งแต่ภายนอกครับเพราะว่า อันเจ้าของมันอยู่กรุงเทพครับ เบิ่งด้านข้างเบิ่งหยังได้อยู่ครับผม มีคอกงัวนำครับผมสุดยอดเลยครับ หลังนี้นะครับ ประมาณ 450,000นี่ครับผมเบ็ดเสร็จนะครับรวมช่างรวมหยัง รวมทุกอย่างนะครับผม ครับผมข้างหน้าก็จะเป็นเสา3ต้นนะครับมีระเบียงครับ แล้วมีที่นั่งนะครับผมยกพื้นสูงครับผมบันได4ขั้นนะครับ ความกว้างก็ประมาณ4 คูณ 4นะครับ ในความกว้างครับผมแล้วก็มีที่จอดรถครับผมที่จอดรถ สวยครับผมตรงนี้ พื้นที่ใสสวยด้านข้างก็มีแต่สวนครับสวนยางพาราสวน ไม้ยูคาลิปตัสครับผม ครับเดี๋ยวที่ไปเบิ่งไกลๆจังหน่อยครับผม ส่วนไฟยังก็ เข้ามาเรียบร้อยแล้วครับผมไฟ ดึงเสาไฟดึงสายมาอีกก็สิเบิดหลายอยู่ผมว่าครับผม เบิดหลาย ครับผมเดี๋ยวผมสินี่ครับ ตาครับ ของบ้านครับผมมันมีที่มีกว้าง มีที่พื้นที่กว้างนะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งด้านข้างครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นคือสิล็อกไว้แล้วครับผมเบิ่งบ่ได้หรอกเดี๋ยวเบิ่งด้านข้างครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วครับพี่น้องครับดูแต่ภายนอกครับผม แต่ไม่รู้ว่าข้างในมีเจ้าของนะครับผม เดี๋ยวเบิ่งทางหน้าต่างกันเลยครับผมหน้าต่าง ขออนุญาตครับผม เบิ่งข้างนอกก็ได้ครับผมข้างนอก โอ้ ครับผมพื้นอย่างดีแล้วครับเนี่ยพวกนี้ นี่ครับผมอยู่พื้นสูงไม่ต้องกลัว น้ำท่วมครับผม เจาะบาดาลเรียบร้อยเลยครับ วิวก็ดีครับผม พื้นที่ใส่สอยก็หลายครับผมพี่น้องครับ พื้นที่ตัวบ้านนี่ก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ครับผมแต่ว่า น่าจะมี2ห้องนอนนะครับผมนี่หน้าต่างสังเกตจากหน้าต่างครับผม2ห้องนอน2ห้องนอนแล้วก็ น่าจะ2ห้องน้ำครับเดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้านกลางครับผมนี่เบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง ครับผมพื้นที่เราว่าเพิ่นมีกล้องติดกล้อง ไว้เรียบร้อยครับติดกล้องวงจรปิดครับผม ครับ ของเพิ่นบ่ว่าหรอกมั้งครับผม แต่เพิ่นบ่ทันได้เข้าอยู่ครับผมยังไม่เข้าอยู่ครับ ก็ดูได้นิดหน่อยครับผมไม่เป็นไรครับ ก็อย่างน้อยๆก็ได้ขออนุญาต เพิ่นแล้วครับผมเพิ่นรดน้ำอยู่ครับผมได้ขออนุญาตนั่นเป็นพี่น้องกันครับผม อย่างน้อยก็ได้ขออนุญาตแล้วครับผม เพื่อได้ติดตามครับบรรยากาศด้วยครับ ครับผม ของอ๋อนี่คือ ห้องข้างในครับผมเพิ่นล็อกไว้แล้วครับนี่ล็อกโอ้ล็อก ถ้าห้องก็ประมาณ4 คูณ 4ครับห้องนี่ครับ ห้องมีอยู่2ห้องครับผมเดี๋ยวดูด้านข้าง ดูเบิ่งเลยครับนี่ครับพี่น้องเอ้ยความสวย นี่คืออีกห้องหนึงครับผมล็อกไว้เราล็อกไว้2ห้องครับผมมีอยู่2ห้อง แล้วก็มีห้องครัวนะครับห้องครัวก็ที่อยู่นี่ครับ ห้องน้ำมีอยู่2ห้องครับผมห้องน้ำมี2ห้องแล้วก็ห้องครัว นี่ครับผม ห้องน้ำมี2ห้องแล้วก็ห้องครัวนี่ครับ ห้องครัวก็ยังงามเลยครับผมน้ำไหลดีบ่ ร้อนเลยครับผม น้ำนี่ตัวนั้นครับน้ำเย็นดีครับผม นี่ครับผม น้ำบาดาลครับ โอ้ กล้อง ถือน้ำแล้ว พี่นะครับผมโอ้ยคนไปเลย ได้สนใจเนาะครับเนาะราคาบ้านก็ ประมาณนี้ครับเผื่อมีใครสนใจ ก็ดูได้ครับผมแต่กล้องเราติดกล้องวงจรปิดไว้เรียบร้อยเลย รอบทั่วบ้าน ครับผม แต่ดูได้แค่นี้ครับดูได้นิดหน่อยครับผม ครับผมบรรยากาศ ครับเดี๋ยว นะครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับห้องครัวก็อยู่ข้างในครับผม ซิงค์ล้างจานก็อยู่ข้างใน ห้องครัว นี่ห้องจอดรถครับผม โอเคครับผมแต่ว่า บ่ได้มาเบิ่งข้างในครับผมไม่มีโอกาสจะได้เบิ่งข้างใน ผมมีโอกาสจะขอเจ้าของเพิ่นเบิ่งเลยครับ อยากเบิ่งได้ครับคุณตา จะได้เราจะได้เบิ่งกันได้ไหนครับผม เดี๋ยวเราขอเบอร์ ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอเพื่อนๆก่อนนะเบิ่งของข้างในครับ โอ้น้องก็เป็นญาติพี่น้องกันเองนะครับนี่
ครับ
เขาทำรังทางนู้นครับ ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ขออนุญาตครับเนาะอันนี้จะทำบ้านเหรอครับนี่ไงครับ
ตรงนี้ก็ โอกาสจะสร้างบ้านเหมือนกันเนี่ยเผื่อ
โอ้เพื่อ
ลูกหลานจะมาเขาจะอยากอยู่ตรงนี้
อนาคต
ที่แรกว่าจะทำพวกไอ้
เกษียณกี่ปีครับผม
ร้านขายพวกอาหาร
โอ้
วัวเหมือนกันเลยที่แรก
โอ้ครับ อีกประมาณกี่ปีครับเกษียณครับ
ประมาณอีก10 ปีครับ
โอ้10 ปีนี่นานเหมือนกันครับโอ้ไม่นานหรอกครับแป๊บเดียวเลย9 ปีกว่า
9 ปีกว่า เรา 51แล้วนี่
โอ้
51แล้ว
เพิ่แป๊บเดียวนะครับ
ครับแป๊บเดียว
โอ้ครับอันนี้ถมที่น่าจะพอแล้วมั้งนี่ถมขึ้นอีกไหมนี่
ก็ยังครับแรกก็ให้เขามาถมอยู่ยังไม่เห็นเลยก็ถมแต่ข้างหน้าให้
โอ้
ใส่มา10 คันรถมั่งหายไปเลยยังไม่เห็นมาอีกเลย
โอ้หายไปเลยบ่ ต้องเอาดิน
ยังหาดินไม่ได้มั้ง
นาใส่บ่ หรือปลูกของได้
ถ้าได้ดินที่นาน่ะดี ดินมันดินร่วนดี
บ้านสวยดีนะครับบ้านของน้องทางนู้นนะนั่นน่ะที่ผมไปดูเมื่อกี้ไหม
ครับ
สวยดีครับถ้ามีโอกาสไปดู
น้องก็ทำงานอยู่นู้นอยู่โตโยต้า
โอ้โตโยต้าสำนักงานใหญ่บ่
ครับอยู่สมุทรปราการอ่ะ
โอ้โรงงานใหญ่นั่นน่ะ
ครับ
คอกวัวทำไว้แต่ยังไม่เลี้ยงหรอกครับทำไว้ก่อน
ครับมีอยู่วัวอยู่5 ตัวมีอยู่เลยอยู่ในบ้านเนี่ยในหมู่บ้าน
โอ้ทำอยู่ในบ้านใหญ่
ครับ
หมู่บ้านใหญ่
ครับ
ขึ้นตะอองบ่ครับนี่
ตรงนี้เขตตะอองครับ
โอเคตะอองใช่ครับอ๋อ
เส้นนี้ไปนู่น เขตนี่ต่อเขตนี่แหละ
ต่อเขตเสานี่อ๋อครับครับครับ ตอนนี้ก็มีแต่ยางพาราเนาะทางนี้ปลูกแต่ยางเนี่ย
ปลูกยางแต่ก่อนก็กำลังฮิตไงทุกวันนี้เริ่มร่อยหรอกันแล้ว
นี่ โอ้ เห็นเขาตัดกันโละทิ้งเข้าไปเลยครับตัดทางแถวบางโคประสาทแถวบ้านหัวหน้าดุลอะไรนั่น
ครับแถวโคกประสาทแยกนั่นตัดไป2 ที่เลยไหม
ครับผม ต้องรดน้ำตลอดเลยนะครับ รดน้ำอะไรเนี่ย
ไอ้หญ้านี่มันก็ไอ้ประมาณครึ่งเดือนครั้งหนึ่งมันก็โอเคอยู่
มันก็รอดไม่เป็นไรเนาะมีร่มบังอยู่ครับ
ก็
นั่นแหละผม
เดี๋ยวเราเอาพันธุ์เข้ามาปลูกดู แต่ว่าจะปลูกช่วงหน้าฝนนี่แหละถ้าฝนตกมาจะปลูกอยู่แถวนี้แหละ
ครับครับ โอ้ แสดงว่า บ้านหลังนั้นก็บ้านตาก็ออกมาอยู่ก่อนเนาะครับเนาะออกมาอยู่ข้างนอกนะ
ตากับบ้านของพี่ คนโต
โอ้บ้านของพี่คนโต ครับครับ แล้วก็ออกมาอยู่แรกๆเลยครับนี่ ออกจากในหมู่บ้าน
ก็เพิ่งมาอยู่ได้ ปี2 ปีนี้บ้านนี้
ครับ
ผมมาสร้างอยู่ตรงนี้ได้อยู่เกือบ3 ปีแล้ว4 ปี
แล้วที่สร้างไว้นะครับหมดเยอะไหมครับเล็กๆบ้านน้อยๆอ่ะ
ตอนนี้ก็ ตีไปหลักแสนเหมือนกันนะครับคอกวัวคันนี้ก็ประมาณ 80,000 ตีไป 90,000 เนี่ย
โอ
คอกวัวเนี่ย
้ คอกวัวเสียข้อหมื่น90,000ก็คือสำเร็จรูปเลยนะครับ
ครับทั้ง
เสร็จเลย
อะไรหมดเลย
แต่นั่นก็คอกวัวเหมือนกันนะครับของน้องนี่คล้ายๆกัน
อันของน้อง
โอ้ทำไว้เหมือนกัน
ตาก็อยู่กับน้องเลย
ครับครับ ดูครับผมทำ ปลูกแต่ต้นมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ช่วงนี้ต้องทำใจหน่อยอากาศมันร้อนหน้าแล้งแถวนี้มันแห้งแล้งถ้าไม่รดน้ำไม่ไหวหรอก
เหมือนกันเลยครับแถว กาบเชิงก็ร้อนเหมือนกันเลย
ครับ
ยิ่งแต่ในทุ่งนายิ่งร้อนเลยรู้ว่าลมร้อนนะ โอ้ ยากโอ้ น่าจะหลายไร่แล้วครับรวมทั้งหมดนะ
ครับ สาม 3 ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่
ครับ
ห้าหกเจ็ด
โอ้ถ้ามีโอกาสนะครับ
แปดเก้า
ถ้าได้ดูในห้องก็ดีนะครับถ้าอยู่ในห้องเนาะ แต่ว่าเจ้าของเขาน่าจะเอาไปด้วยเนาะกุญแจเนาะ ล็อกไว้ แต่เห็นแล้วก็ สวยครับคือสวยเลยครับสี น่าอยู่มากเลย แต่อยู่ข้างในติด
อืม
ดีเหมือนกันเลย
ภายในเขาก็ทำดีอยู่
สวยมากครับ
สวย
ครัวก็สวยครับผมมองจากหน้าต่างสวยมากเลยครัวครับ โอ้ครับผมดูพอเป็นพิธีไปนะครับเนาะ
อืมถ้าอยู่ไปว่าเรามาปลูกต้นไม้ยืนต้นอยู่ข้างๆบ้านโอเคเลยเนี่ย
พอเป็นแนวทางไหม ร่มรื่นเลยครับ
เออ
เหมือนอย่างนี้นี่ครับนี่
ครับ
ต้นกล้วยอะไร
ปลูกต้น
ครับ
กล้วยต้นมะพร้าวบ้าง
โอ้ครับผมครับ
มันเริ่มปลูกอยู่
งั้นก็
ถ้าอยากเร็วก็ปลูกพวกต้นไผ่เนี่ยร่มง่าย
โอ้ครับครับ
ต้นไผ่
แต่
นี่โตไว
ผมเห็นกล้องเขาติดไว้หลายอันเนาะโอ้
มันแปดตัวมันติดไว้แปดตัวนะทุกมุมเลย
แปด แปดตัวเลยแต่ว่าผมไปดูเมื่อกี้ไม่เป็นไรเนาะผมขออนุญาตพี่แล้วลุงแล้วเนาะ
ครับเป็นไร
เพราะเป็นพี่ชายไม่เป็นไรหรอกเข้าไปดูเป็นแบบไป ดูเป็นแนวทางนะครับเนาะ เผื่อ แต่ว่าไม่มีเบอร์ช่างแค่นั้นเองเนาะ
ไม่มีเลย
แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ
ตาจะมีหรือเปล่าตา
อาจจะ ช่างแถวบ้านเราน่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ
ได้ให้เขามาดูแบบทำได้ช่างทุกวัน
ดูแบบ ดูแต่ภายนอกก็น่าจะได้เนาะดูแต่ข้างนอกก่อน
อืม ก็แบบบ้านเราแหละ
ก็แบบบ้านเราเอง
อืม อืม
ก็โมเดิร์นบ้านเรานี่เอง
โมเดิร์นธรรมดาเอง
โมเดิร์นบ้านเราครับ
ครับ แต่เว้นแต่เขาก็ลง
โอ้
ช่วงลงล็อกลงสีลงอะไรไปเออดูดี
โอ้ใช่ครับเข้าสีมันตัดกันนะครับ
มันอยู่ มันอยู่ที่การ
สีมันตัดกัน
ถ้าเราทำเสร็จอยู่ที่การ ไอ้ภายนอกนี่แหละเราจะดีไซน์ยังไงให้มันดี
โอ้ ครับ ครับผมครับ
เราจะทำยังไงมองไปยังไงเออดูดีเขาก็ ต้องมีแบบมาดูก่อนงั้นเรา
ช่วงที่ช่างอยู่เนาะไม่ได้มาดูเนาะช่วงที่ช่าง ทำเกือบเสร็จนะเกือบที่ช่วงเก็บงานนะว่าไม่ได้ผ่านเนาะ
อืม
ไม่คิดว่าจะสร้างเร็วขนาดนี้นะแป๊บเดียวเอง
ช่วงสงกรานต์มันก็มาอยู่ถ้าเขียนถ้าได้แวะมาก็มา
อ๋อช่วงสงกรานต์ก็มาไปมาอยู่กับเทศกาลครับ
การมันตั้งระบบของมันเก่งไอ้น้อง
โอ้
มันทำระบบไอ้ปิดเปิดน้ำระบบโทรศัพท์เลยน่ะ
โอ้ใช่ครับดูครับอัน ท่ออะไรนะท่อบาดาลก็เจาะอย่างใหญ่เลยนะ6
อ่า
นิ้วหรือเปล่าไม่รู้นะ น้ำก็ไหลดีผมเปิดน้ำดูนี่ดูโอ้ไหลดีจัง น้ำก็เรียบร้อยเลยไม่ต้องใช้ประปาอะไรเลยครับสบายแล้วครับ ทีนี้เจาะบาดาลก็ออกดีนะครับเนาะ
ออกดีไม่รู้ว่าออก
ขนาดที่สูงใช่ไหม
อืม
ผมดูว่าที่สูงนะตรงนี้ ที่สูงครับ แต่สระน้ำมันลึกอยู่นะน้ำเต็มเลยนะสระนี่
น้ำไม่ค่อยมีนะปีนโอ้มันเขาสูบน้ำขึ้นมาด้วย
อ๋อครับผมครับครับ
เขาสูบน้ำขึ้นมาใส่
อันนี้ให้หญ้านะครับหญ้าหวานบอกครับนี่
หญ้าหวานผมเลยเอา
ครับผม
มาปลูกไว้ทำ
ครับผมครับ กล้วยน้ำว้าเรานี่ครับเนาะบ้านเราเนี่ย
มันก็ไหลดี
ครับผมครับขอบคุณมากครับท่านครับลุงครับขอบคุณครับผม
ครับครับครับสวัสดีครับ ครับ
งั้นก็ดูเป็นแนวทางนิดหน่อยก็ยังดีนะครับไม่เป็นไรครับ ดูพอเป็นพิธีนะครับเนาะ
ครับ
ครับผมครับต้นพยุงหมดนะ
ไอ้ต้นอะไรนะ ไอ้เนี่ยต้นประดู
อ๋อต้นประดู่ป่ะ
ครับ
ประดู่ทองครับ
นู่นต้นพยุงอยู่ฝั่งนู้น
ครับผมโอ้ครับผมครับโอ้สวยนะต้นโตเลยนะ
นู่น
แต่ของผมนี่ น่าจะไม่ใหญ่เท่านี้หรอกมั้ง ครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณอีกครั้งครับ
ครับครับ ครับ